สวัสดีครับ วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์68 นะครับ เรื่องของสงครามนั้นไม่ต้องไปสนใจมากไปกว่านี้แล้วนะครับ คงไม่มีmistake และคิดว่าจะจบเร็วภายใน100วันแรก หรือจะเป็นภายใน 6 เดือนคือกลางปีนี้ ระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ส่วนฮามาสอิสราเอลจะปะทุขึ้นอีกหรือไม่ อยู่ที่ข้อตกลงในเฟสที่ 2 เท่านั้นเองที่ทรัมป์กำลังเร่งทุกอย่าง เรากลับมาดูเรื่องของสงครามการค้าแล้วครับเรื่อง tariff แล้วก็ tax cut ของชาวอเมริกันที่ทำหาเสียงมาตลอด 8 เดือนก่อนที่จะชนะการเลือกตั้งนะครับ เก็บภาษี ภาษีนั้นได้เริ่มต้นแล้วล่ะครับเม็กซิโกกับแคนาดา และ delay ออกไปอีก1เดือนหลังจากเจรจากัน เพราะต้องการบีบ เพราะอเมริกานั้นขาดดุลการค้าไปทั่วโลกแล้วครับ โดยเฉพาะจีนนั้นต่อให้ขึ้นภาษีในสมัยแรก 2018 นะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไม่ได้ช่วย ก็ยังขาดดุลการค้าเพราะอะไรครับ ความสั่งซื้อการใช้อุปโภคบริโภคมาจากชาวอเมริกัน และการ diversify ออกไปลงทุนในทั่วโลกของบริษัทใหญ่ เพราะต้นทุนฐานผลิตต่างกันค่าแรง 4 เท่า และเรื่องของสกุลเงินดอลลาร์อีกที่จะเทียบกับสกุลทั่วโลกนั้นเป็นอย่างไร ฉะนั้นทรัมป์ถึงได้พยายามบอกสกุลดอลลาร์ให้บิตอย่าเพิ่งเทขายนะครับ จะเก็บภาษีถึง 100%นี่คือคำขู่ และอาจจะใช้บิตคอยน์มาเป็น ฐานทุนสำรองนั้นก็เป็นสิ่งไทยแต่ EU นะครับ ตอนนี้ในเฟส 2 ของทรัมป์ในการเก็บภาษี จีนเขาจะขู่ถึง 60%แต่ขึ้นแค่ 10%แรก ในวันที่ 10 เหมือนกับจีน จีนก็จะโต้ตอบกลับ 15%เช่นเดียวกัน จะเห็นชัดเจนนะครับในการประกาศครั้งนี้กับครั้งที่แล้วก็เหมือนกันครับ ครั้งที่ 1 นั้นประมาณ6แสนล้านเหรียญ แต่ครั้งนี้ 450,000 ล้านเหรียญเก็บภาษีจากประเทศจีน จีนก็เก็บเริ่มต้นจากอเมริกา 20 ประมาณ 20,000 ล้านเหรียญ 450,000 ล้านเหรียญสำหรับสินค้าต่างๆ ที่ส่งเข้าอเมริกาจะเจอ 10%ขณะเดียวกันสินค้าจากอเมริกาเข้าจีนเฟสที่ 1 จะเจอแค่ 20,000 ล้านเหรียญเห็นชัดเจนนะและเก็บ 15%ผลกระทบใหญ่ๆ ก็คืออะไรครับ เรื่องของ เหล็กและเรื่องของแน่นอนเรื่องของคาร์บอน และก็แก๊ส oil ซึ่งจีนใช้น้อยมากจากอเมริกาแค่ 1%ส่วนใหญ่สั่งซื้อจาก ยุโรปในโดยเฉพาะรัสเซีย แล้วก็มาจากตะวันออกกลางทั้งนั้น นี่คือพันธมิตร และจีน diversify ไปเยอะแล้วฉะนั้นอยู่ที่นโยบายของทรัมป์ใน 100 วันแรกนะครับ เรื่องของคลองปานามาเอยที่ว่าปล่อยให้จีนใช้ควบคุมได้ และเรื่องของกรีนแลนด์จะหาเรื่องยุโรป นาโต EU ก็รวมพลังกันเพื่อต่อต้าน และป้องกันประเทศเกาะกรีนแลนด์ของเดนมาร์กนั้นไม่ยอมง่ายๆ ฉะนั้นภาษีที่จะเก็บกับ EU นั้นจะเกิดขึ้น นาโต้ก็แตกกันเรียบร้อยกับสหรัฐอเมริกา นี่คือสิ่งที่สมัยโจไบเดน สงครามยูเครนกับรัสเซียที่ทำเอาไว้นะครับไซออนิสทำสำเร็จทำลายระบบเศรษฐกิจของ EU ไม่ใช่คู่แข่งอเมริกาต่อไป มีแต่จะต้องระวังจากนี้ก็คือทุกคนจับมือกับจีน ร่วมกับจีน จีนจะแค่สัมพันธไมตรีกับทั่วโลก การค้าก็จะเติบโตแกร่ง แต่เป้าหมายของจีนคือเจาะทะลวงก็คือ 5% ของ consumption consumer ในประเทศจีนให้เติบโตให้ได้พึ่งตนเอง เหมือนกับที่อเมริกา 7%อยู่นะครับ นี่คือชัดเจนเป้าหมายของสีจิ้นผิง 2027 จะเพิ่มมาเป็น 5%นั่นก็จะกระทบการค้าโลกของอเมริกาโดยตรงแน่นอน กลับมาดูให้ดีนะครับ เรื่องการ asset allocation ทุกคน ไม่ว่า Warren Buffett 4แสนล้านเหรียญอยู่ในมือเงินสดๆ เพื่อจะรอ bubble ในตลาดหุ้นอเมริกาที่ overreact ไปเป็นฟองสบู่แตกแน่นอนหรือไม่ภายในสิ้นปีต้นปีหน้า ยิ่งทำเก็บภาษีทำให้เงินเฟ้อมาและทุกอย่างแหละครับ แล้วก็ลดภาษีนะฮะเก็บภาษีการค้าลดภาษี corporate tax แล้วก็ worker นั้นก็จะยิ่งขาดดุลการค้า และทุนงบประมาณมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็คือจะ2 trillion แล้ว อาจจะกลับไป3 trillion อีกรอบหนึ่งเหมือนสมัยแรกนะครับ ก็เป็นปัญหาเศรษฐกิจของอเมริกาในตลอด 4 ปี จากนี้เป็นต้นไปจะเกิด bubble ได้เกิดขึ้นแน่นอน และดู asset allocation จะไหลบ่าพุ่งเป้ามา emerging market ธงนั้นอยู่ที่ corporate tax ที่จะ earning result จับขึ้นมาอย่างไร โดยเฉพาะกลุ่ม Southeast Asia นะครับพุ่งเป้ามาที่ไทย ฟิลิปปินส์ อินโด มาเลเวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์ กลับให้ดีนะครับ แต่ละภูมิภาคแถบนี้ที่ Central Bank จะลดดอกเบี้ยอย่างไร เหมือนกับเฟดจะลดดอกเบี้ยอย่างไร ท่ามกลางเงินเฟ้อยังจะมีอยู่นั้น กลับมาดูให้ดี และ sector อะไรที่จะเติบโตแกร่ง ยังยืนยันว่า asset allocation กลุ่ม banking กลุ่ม chip supply chain semiconductor ที่จะต่อกรกับจีน ซึ่งเจอ DeepSeek และยังมีเจออาลีบาเจอ TikTok ของ ByteDance ก็จะเติบโตในเรื่องของ AI ทำให้อเมริกาหยุดชะงัก และต้องคิดต้นทุน Open AI ของอเมริกาเป็นต้นแบบนะครับ ChatGPT ของจีนนั้น DeepSeek ใช้กันอย่างทั่วถึงมากเลยนะครับ นี่คือทำให้เป็นปัญหาหนักแล้วว่าจะหาเรื่องและก๊อป potential ของอเมริกากับจีนนั้นในเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ ChatGPT หาเรื่องว่า OpenAI บอกว่า DeepSeek Copy ก็เป็นการสืบสวนต่อไป กลับมาดูให้ดี Asset Allocation ที่ทุกคนต้องตั้งธงและปรับพอร์ตให้ดีนะครับ จะวิ่งไปมาระหว่างสกุลดอลลาร์ตอนนี้อยู่แค่ 108.0 นั่นไงต้องทะลุลงมา 107 แน่นอน ต้องอ่อนแอไม่ได้แข็งค่า นี่คือสิ่งที่ทำให้เงินสกุลแถบนี้จะต้องดีขึ้น เทียบกับสกุลทองคำก็จะถูกดูดสภาพเข้าไปเป็นทุนสำรองสำหรับกลุ่มบิตทั้งหมด แล้วก็กลุ่มของ ทำที่จะทำให้ทองคำสูงขึ้น ขนาดจีนรวมกันนะเฉพาะกลุ่มบิตรวมกันมีทองคำเป็นทุนสำรองอยู่ 5,000 ล้านเหรียญขณะที่อเมริกา 8,000 ล้านเหรียญนะครับ ประชากร 40%ของกลุ่มบิตเหนือใหญ่กว่าอเมริกามากนะครับ และ GDP ประมาณ 50% ยุโรปนั้นอยู่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทียบกับอเมริกาเช่นเดียวกัน จากนั้นจะเห็น asset allocation ไหลเข้ามาในกลุ่ม BRICS แน่นอน และกลุ่มของ EU ที่จะเติบโตแกร่งหรือไม่จะปรับตัวยังไง ในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจีนเป็นเจ้าโลกอยู่แต่ไม่แปลกใจหรอกครับยูเครนต้องเอาสินแร่มาแลกอย่างที่ทรัมป์บอก แล้วทำไมถึงอยากได้กรีนแลนด์เพราะมีสินแร่ทั้งอย่างแร่ rare earth ที่ซิลิคอนวัลเลย์อเมริกาต้องใช้ทั้งในจรวดทั้งในเครื่องบินรบ และในเครื่องสายการบินและเครื่องใช้ไฟฟ้า สินแร่ต่างๆ และ rare earth จีนไม่ส่งออก จะกระทบอเมริกาทันที ฉะนั้น sector นี้แหละครับยังยืนยันว่าเป็นมอนิเตอร์เก็บให้ดีเท่านั้นจะ bubble สำหรับตลาดหุ้นนิวยอร์กแต่ทั่วอื่นนั้นยัง cheap อยู่ ฉะนั้นไม่แปลกใจแล้วครับ DeepSeek ทำให้ AI ของจีนเติบโตแกร่งขึ้นทั้งอาลีบาบาเทนเซ็นไปจู้อะไรทุกอย่างมากันหมด นี่คือภาพรวมนะครับ แข่งขันกันโดยเฉพาะโดยตรงชัดเจนและทำหุ้นแถบ Southeast Asia โดยเฉพาะกลุ่ม Semiconductor Chip AI จะเติบโตแกร่งเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเก็บสะสมในการขณะที่ consolidate อยู่นะครับ เพียงแต่ global minimum tax rate 15%นะครับที่กระทบบริษัทใหญ่ๆ globalization อย่าง Delta Gulf หรือปตททั้งหมดจะเจอปัญหา 15% minimum tax rate เท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมก็เก็บสะสมหุ้นให้ดีนะครับจังหวะ consolidate กลุ่ม banking overweight เข้าไว้ กลุ่มของ chip supply chain ทั้งหมดก็ overweight เข้าไว้ ไม่ bubble แน่นอน มีความต้องการสูงมาก แล้วกลุ่มของอุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้า หลังจากนี้อีก 4 ปีข้างหน้าเรื่อง climate change ESG Green Energy ก็จะเติบโตแกร่ง ดีกว่า Fossil Energy ที่ทรัมป์ยังขุดขึ้นมาเต็มที่ในปีหน้าจะทำให้น้ำมันสไลด์ลงมาต่ำกว่า 70 เหรียญต่อบาร์เรลแน่นอนใน NYMEX นี่คือภาพ Monitor Asset Allocation ก็สะสมลงทุนหุ้น Consolidate เงินสดนั้นบางครั้งก็ไม่จำเป็นเสมอไป แต่เป็นจังหวะแล้วครับ ระหว่าง bond yield เรื่อง currency US dollar แล้วก็กลุ่มของ equity ที่ supply chain ต่างๆ มีความต้องการสูง เก็บหุ้นเหล่านี้สำหรับอนาคตใน 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้า สะสมให้ดีนะครับ ไทยนั้นตลาดทุนก็คงอยู่ตรงนี้แล้วก็ทดสอบในสิ้นไตรมาสที่ 1 มีนานี้อยู่ที่ทะลุ1,300ขึ้นมาแน่จะ1,320ถึง1,360จุด ก่อนที่จะกลางปีทดสอบเงินทุนไหลบ่าเข้ามามาก และรัฐบาลเราที่ยังแกร่งจุดลุงดูดเม็ดเงินไหลเข้ามา overweight นั้นกลุ่ม Data Center Cloud Center ก็จะทำให้ประเทศไทยเราแกร่งขึ้นมาโอกาสทดสอบที่1,400ใน First Half ถึง 1,450 จุด เรามาดูครึ่งปีหลังต่อไปในอนาคตช็อตต่อช็อตครับ เลือกกันลงทุนให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ